กล้วย ผลไม้ที่หาง่าย ราคาถูก และเป็นที่นิยมของคนไทยมาอย่างยาวนาน แต่รู้ไหมครับว่า การกินกล้วยเป็นประจำทุกวัน สามารถช่วยบำรุงสุขภาพของเราได้หลายด้าน วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการกินกล้วย เวลาที่ควรกิน ปริมาณที่เหมาะสม รวมไปถึงใครบ้างที่ควรกิน และใครบ้างที่ไม่ควรกินครับ ประโยชน์ของการกินกล้วยทุกวัน หนึ่ง ให้พลังงานสูง กล้วยเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลธรรมชาติ เหมาะกับการกินก่อนหรือหลังออกกำลังกาย สอง ช่วยระบบขับถ่าย กล้วยมีใยอาหารสูง ลดอาการท้องผูก สาม บำรุงหัวใจและความดันโลหิต มีโพแทสเซียมสูง ช่วยควบคุมความดัน สี่ ลดความเครียดและทำให้นอนหลับง่ายขึ้น กล้วยมีทริปโตเฟน ช่วยให้สมองหลั่งเซโรโทนิน ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ห้า บำรุงสมองน้ำตาลธรรมชาติและวิตามิน บี ช่วยเพิ่มสมาธิและพลังงานให้สมอง เวลากินที่เหมาะสม ควรกินกล้วยตอนเช้าหลังตื่นนอน หรือก่อนออกกำลังกาย จะช่วยเติมพลังงานได้ดีมาก ปริมาณที่เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่ กินวันละ หนึ่งถึงสอง ลูกก็เพียงพอ ส่วนเด็กเล็กครึ่งลูกถึงหนึ่งลูกก็เหมาะสม ใครบ้างที่ควรกิน คนที่ออกกำลังกาย นักเรียน นักศึกษา หรือคนทำงานที่ต้องใช้สมอง รวมถึงผู้ที่มีปัญหาท้องผูก ควรกินกล้วยทุกวัน ใครบ้างที่ควรหลีกเลี่ยง ผู้ที่เป็นเบาหวาน ควรกินในปริมาณจำกัด เพราะกล้วยมีน้ำตาลสูง และผู้ที่มีปัญหาโรคไต ควรปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะกล้วยมีโพแทสเซียมสูง อาจส่งผลต่อการทำงานของไต สรุปปิดท้าย กล้วย เป็นผลไม้ที่ทั้งอร่อย ราคาประหยัด และมีประโยชน์มหาศาล กินทุกวันได้ แต่ต้องพอดีและเหมาะสมกับสุขภาพของแต่ละคน หากเพื่อนๆชอบข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อไปครับ